จะอาบ่ อุ้ย เบิ่งประตูนี่ไว้ลูก
มา ยูกาโกโก
อืม ห้องอยู่ห้องอยู่อ่ะ สบายดีเด้อป้าลุง อ่ะ อ่ะเราตากเสืออยู่น่ะ
เออ
อ่ะเอ้ย ห้องอยู่อ่ะ
อา
อ่ะมาดินน้ำบ้านนี่ เบ้าเป็นบ่ แน่เบ้าเป็นซับ
จับ
เบ้าเป็นซ้ำ เฮ้ยล่ะ
จับ
อืมอาเอ้ย เบ้าอยู่อามาดินน้ำบ้านนี่ มาดินน้ำน้องบ้านนี่อา เฮ็ดได้บาดนี่ลุกบ่ได้บาดนี่เอ้า ฮึบ ฮึบ โอ้เนี่ยมึงอาตากผ้าบ่ ห้องอยู่ห้องอยู่นะ อา ให้ทิศนะจ้ะ ถามอยู่ อาทิศเด้
จับ จับ
ใช่ลูก
จับ
ใช่อาทิตย์ไปโรงเรียนแล้ว
ไปแล้ว
ไออาทิตย์ไปเรียนกอไก่แล้ว
ไก่
กอไก่อยู่ไส
ไก่กูกูกู
กอไก่อยู่ในเล้าบ่
ไก่กูกู
อืม บ่ปีนนะลูกบ่ปีนนะตกนะฮะ ตกนะฮะ
ตั้ม
ตกนะฮะ
ไป น้องอาบน้ำ
แน่นอาไปแล้ว อาไปแล้ว บอกแล้วมาดิดน้ำอยู่เห็ดอะไร มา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 เดี๋ยว บ่เป็นบ่ มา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 เดี๋ยว
เนี่ย
จะปีนนกตกอ่ะ
นอนนอนนอน
ให้สิปีนนั่นน่ะ
นอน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 
อย่าเฮ็ดตก
สบายดี นอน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  เดี๋ยวอาเข้าไปหาโอเค โอเคป่ะ เดี๋ยวอาเข้าไปหาเดี๋ยวอาเข้าไปหา
บ่ออกลูกเดี๋ยวยาก
บอกกระยาป้าเฉืองามแท้นี่
เดี๋ยวอาอาขึ้นมาไปเปิดประตูข้างนี้เราไปเปิดประตูข้างนี้เราไป
เด้ออาจะไปหาเด้อเด้อเปิดประตูหาเด้อ
น่ะเปิดประตูใหญ่อาไปลูกไป ไป น่ะเปิดประตูเราไป
นาโนนะ
เอาโบนาโบนาได้ไดเห็นน่ะเราขึ้นมาทางนี้ <laughs> พี่เรามาทางนี้ลูก ฮะ เปิดประตูให้เราไหม เปิดประตูไหม
จ้า กินกล้วย
เอ้ยเสียงดึงแน่นี่
อืม
สุกคักช่ำดิ
อืม
ในกัน
กินบ่
อาทิตย์วัดบ่ของอาทิตย์บ่เมื่อให้อาทิตย์กิน
บ่ไปอาทิตย์
กินก็เมื่อกินก็ภูมากิน
ฮะ กินกับดีลูก อาทิตย์นี้หนักกินบ่ ไปใช้นะลูก
มาพี่มาพี่ลูกมาพี่เข้ามาในหิมลมไหมนี่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
No.
มาหน่ะแม่ มาใส่เกือบงามไหมนี่เกือบงามด่านี่ไว้นี่มาว่าเกือบงามนี่นี่ ไป
No, no, no.
สิไปถิ่มมันกระปองถอกกระปองเวียก็ถิ่มแน่น แม่นยังได้นี่นะ
ไปค่ะ
บัน
บาน บานอ้ายทิศ
ไอ
ทิศ
ไอ
ทิศ
ไอ
ทิศบัดนี้
ไอ้ทิศ
ไอ
ไอ้ทิศ
ไอ้สายทิศ มาอยู่
ทิศดิ
บัมบัม
บาน
บานไผ
บาน
บานไผลูก
บานอ้ายทิศ
บานไผ
ไอ
ไอ
ทิศ
้
ไอ
อ้ายทิศ
บัม
บาน
บัน
บานบานอ้ายทิศ
บาน หมักบานไอ้ทิศ
ไอ
อ้ายทิศ
มีไอ้ยังอีกบ่นี่ไอเอ็มใช่เอ็มเด้ ใช่เอ็มนะ เอ็มโป้อยู่ใช่เอ็มโป้นะ
เอ็มอยู่ใช่
โบ
เอ็มโป เอ็มใช่
พออยู่คอกให้ไอ้คอกให้เอ็มมาดิน้ำอยู่มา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 สิดอก
มู
เอือยัน
หมูแม่ลูกอ่อนย่านมันชน
ยันมู ยันมูเนาะ
มึงแม่กล้วยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ เนาะ
สุก ทอดน้ำกับบ่ทัน
ยันมูเนาะ
ทอดน้ำกับบ่ทันสุกกล้วยกะ บ่ลูก
เดิน
สุก
เดิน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 
ตอบมันก่อน
ยันยันยัน ยันมูนี่ ยันมูเด้ อืม
หมู
ยันเด้
ย่านนี้
ยันเด้ ใช้ไก่นะลูก
เอ้ามึงเห็นไหม
ใช้ไก่นะ อ๋อนี่บ่ไก่
ไปเก็บเอา
อืมอันนี้ปลาใช้ไก่ค่ะลูก บ่อากะชินั่งคือกัน
มาสิเอาอิ่วสังติ
อืม ใช้ไก่นะลูก เอาปลาแล้วแล้วบ่ยัน
ยังลูกอยากไปไซนะลูกอยากไปไซให้ยังลูกนะ
เอาอาอามาเล่นน้ำแบบที่ไหนค่ะ
ไป
อยู่กับไอ้พาเด้อ
ให้บ้านอยู่กับผ้าเข้าไปบุญเป๊กๆดีกว่าปะ มันเพแล้วลูกหล่ะเพแล้ว
เอาเกียนลงมายังนะ
เออเขียนบ่นะ
เอาจะได้สิลงมาหาหลานข่อยตายเกียนนี่
ใช้
เอาชิโร่ทับหัวหลานข่อยยังนั่น
นั่น
เกียนอย่าโดดทับหัวหลานข่อยได้
ฮะนะฮะนะบ่เห็นบ่นะลูก บ่เห็นบ่
เน่ชิโร่ทับหัวหลานข่อยเห็นยัง โอ้กี่เกียนคนนี้แม่ จะได้ไปโดดชับหัวร้านข่อยอันนี้เฮ้อ
โอ้ยมึงแน่ก้นนะว่ายนั่งนะมึงแน่
ตายขี้เกียจตัวนี้เนาะ
โอ้ยงามแท้หน้าบูดจะบูดอยู่อันนี้
เบิ่ง เบิ่ง เกียนนี่เบิ่งสิตีเพิ่นก่อน จะได้ไปโดดชับหัวร้านข่อยบ่ โอ้เกียนตัวนี้เนาะ
เออ
มันกินน้ำตาร้านข่อยได้ มันสิเบิดนั่น โอ้เกียนตัวนี้ จับจี้กินซะบ่เกียนนี่ จี้บ่ลูก จี้กินบ่ จี้บ่กินเกียน จี้กินบ่
ชุกได้จ้าเอ้ยพาหนึ่งมันน่ะเอ้ยพา
กินบ่ลูก กินบ่เกียนนะลูก
หนึ่งเผือกเปื่อยอันบ่แซ่บได้
มันยัง
หนึ่งเผือก หนึ่งเผือกหนึ่งมัน เก็บมา
โอ้ยนอนกันนะ นอนกันนะ อ่าตะกร้าหน่อยนี่เอ้ยใจจมกัน อ่ะ ไป อืมอยู่ไปอ่า
ไปปิดหมักแตงใช่บ่ลูกบ่ ใช่ไปบ่ไปหน้าตู้บ่ เอาหมักแตงบ่ แตงใช่บ่ลูกบ่
เด็กน้อยเพิ่นประจานนะ
มันเป็นน้ำเด้
อืม คือมานั่งกันน้ำน้ำน้ำ
เพิ่นมือมือแรกเพิ่นบ่ฮู้ไปโหลดจับน้ำ น้ำดอก
ปลาคุยคนที่พี่ใส่ปลาก็หลูนะ ปลาใหญ่กว่ากระตาแล้วลูกเอ้ย
ใช้น้ำมาลูกน้ำอยู่ไส
ปลา ปลา ปลาใหญ่กว่ากระตาเลย
เฮือนน่ะทองบ่น้ำบ่ น้ำอยู่เฮือนอาบ่ เออเพิ่นเฮ็ดน้ำหนองสระ
อู้อู้ให้เกียนบ่ลูกบ่ ให้เกียนบ่ อืม
ใช้ลูกใช้ ใช้
โอ้ย
ใช้เกียนน่ะ หุ้ยย่านเด้
ย่านบ่ลูกย่านบ่ ย่านแหงบ่ หืม ปลาปลาใหญ่เนาะปลาใหญ่ อ๋อใหญ่อีหลีปลาละ ใหญ่ปลาใหญ่
นางน้องล่ะนางน้องนางน้องงามๆตึม
โอ้ย แล้วจะจอดแจงเขาชีวิตฮะ
มันก็ออกยากไงลูกละ
ออกลูก เออโอเค โอ้ปลาใหญ่เอา ว้าวปลาช่างใหญ่แท้ ปลาช่างใหญ่แท้ อ่าอ่านกอไก่ให้ฟังหน่อย
อ่าป่าสิเดียก้นมาเนี่ยเอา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 ยังเงืองให้มันมาเนี่ยอ้า
กอไก่
ยังเงืองคักบะนี่
กอไก่ขอไข่
เออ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 
กอไก่ใช่ลูกกอไก่กอไก่ ขอไข่ คอควาย งองัว
ใช้ไข่แซ่บนะลูกใช้ไข่แซ่บเด้
เนาะ งูอ่ะงัว เอาก่อน งัว เสือนี่ อ๋อเบิ่งเบิ่งยังใส่แก้มอีหล่ะ
จักจักแหละ
โอ้เบิ่งเบิ่งเอาหมดออกให้หมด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 ลูกหมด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  เฮ้ย หมดเลยลูกหมดคิดกัดปากอีหล่ะโอ้หมด
มึงอาจจะเกียนเดียบ่นะ
ขี้เกียจเลย
ให้อาออกให้ดู
เบิ่งอาจะออกให้เกียจเลยนะ
อาเอาเกียนออกให้ดู มีแต่งูแน่น้ำหนางูอะไรหุยอยู่น่ะ
บ่นะบ่นะ
อุ้ยงามแท้อันยิ้มนะยิ้มนะ
สวยจังเลย
แจ้งบังแซงอยู่
โอ้หล่ากำแพงอ่ะ
มึงเนี่ยอาบไปบุญนะ ไหวมั้ยดาวบ่ ไหวมั้ยดาวบ่
ไปบ่บุญ ไปบ่ เอาเอาเอาแต่แต่นั่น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 บ่
ไปว่าบุญน้ำมานะ
ไปบ่บุญไปบ่บุญ ไม่ต้องไป
<laughs> ห้องทองผู้ห้องทองเอื่อย <laughs> ทองทองอยู่ที่
อืม
<laughs> คุมใช่คุมเหรอลูก คุมก็ยังห้องคุมทองก็ยัง ทองอยู่ติเด็กไทยเด้อเฮ้ยมื้อนี่ ผ่านดีอยู่บ่ ผ่านมาสิแปลให้
เฮ็ดกระดาษยังเป็น ยังเป็นหนักอยู่ที่
<laughs> เอ้าว่าเฮ็ดวดว่ะให้บดให้บวช
ไงบ่
<laughs> หน้าคือเก่าว่ะเนาะว่ะ
อยากรู้ได้ว่า
เต็มโคนแต่หน้าคือเก่า เนาะแม่นบ่ลูกแม่นบ่
เลขยังวะ
เลขยังบอกบอกบอกอาทองลูก
บอกอาดีกว่า
เออทูจ้าบ่ลูกนะโดย
เลขยังเด้เชียว เลขยังลูกเชียว เพราะว่า เลขยังบอกอานี่ อาที่ทุ่มใช่นี่ บดโตเลยนี่
มึงชายแขวกันแม่งแล้วเจ็บอีกนะ
อุด อืมอืม
เทิงแขวชุดเจ้าแมงอ่ะ
อืมเบิ้งสิกัดดักมันก่อน กองก้นยังอยู่นี่ ฮะล่ม อืมล่มอันนี้ปลา ปลา กระแลมกระแลม ใกล้ใกล้ อีรับอีรับ
เมื่อคืนนี่จะฮอดสี่ทุ่มบ่เลย
ปลาปลา
เดี๋ยวสินอน
งูงู เสือเสือ สิงโตสิงโต สิงโตสิงโต มาลายมาลายมาลาย มา มา เว้าดู มา หึ เลื่อน มา มาลาย
อาทิตย์ไปใช้ดูอาทิตย์นะ ไปเฮียนกอไก่บ่ เอออาทิตย์ไปเฮียนกอไก่บ่ลูกโลย
ไอถิไปเรียนกอไก่บ่ลูกบ่
อื
อืมไอถิไปเรียนไก่บ่ลูกบ่
ม
กุ๊กกุ๊กไก่
จะว่าเราไปเรียนเฮ็ดบ่าวจักอาทิตย์
ไก่ ไอถิไปเรียนเฮ็ดบ่าวบ่ลูกบ่ เออ
บ่าวใหญ่บ่ลูก
บ่าวใหญ่บ่ลูกบ่
บ่าวอาทิตย์ใหญ่บ่ลูกบ่ คือบ่เห็นไอ้เตกเนาะเดี๋ยวเนาะเชียวบ่เนาะ
แต่ว่ามัน หลักเขาเพื่อนกันแล้วมันบ่กล้ามาเยอะ
ผู้เห็นมันลิ้นอยู่ทงหน้าผู้ แต่บอกบ่มานี่
ปกติมันเห็นมา หลักอันไม่ว่าผิดไปแล้วถึงใช้เห็ดบุเป็นเนาะมาถิ่มเนาะ
อืม
บ่มีถุงยาง
เฮ้ย
เธอทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้อ
เฮ้ยยังนะทุจ้าบ่ไปนั่งทุจ้าบ่อ๋อคือนางเฉิดแท้
นักอิ๋วแท้
<laughs> เช็ดออกเลยลูกในแก้มนะเช็ดออกเลยลูก เออแก้มหล่านะเช็ดออกแน่
เบิ้งอ่ะเบิ้งงานเช็ดเอาให้นี่เช็ดมูกเช็ดมูกก่อน
แค่แค่อะไรสั้นแก้มสิแตะ
แบบเดียวกันทั้งคืน
นอกจากเพิ่นนอนกันทาวัสลีนให้นะ
นั่งอยู่กับ
วัสลีนให้นะ
แตกต่างเท่าไหร่กับคนหมักทาคนบ่ทา
แค่ ทุกอย่าง
อืม นั่งวิวกับให้กว่าสีขามัน
อุ้ยงามเลย
หอมแน่หอมแน่อ่ะหอมแน่ อ๋อหอมแท้นี่โอ้ โอ้อ่ะหอมเนาะหอมแท้หอม หอมดีกว่าโอ้
หายอะฮะ
ปากอะนะเฮ็ดอีกลูกหางงามงามเลยเบชิน่ะงามครับเฮ็ด เฮ็ดดูค่ะสิหอยสิหอยอันที่เผาไว้ เฮ็ดดูค่ะเอาออกมาดูค่ะ เอาออกมาดูเอาออกมาดูสิกัดมันนี่
เสียงงามๆใส่อยู่บ้าน
อืม
มันวางพี่น้องกันเนาะมันหนาวเด้สบายเขาออกข้างนอกเขาต้องใส่เสื้อผ้านะนะ
โอ้ยประเสริฐเลิศล้ำด่าคนที่ฮักมันเนี่ย
จะตกนะฮะวะ จะไม่ได้ย่านผู้ดีบ่ลูกนะ
เดียดแข้งเฉย
บ่ได้คือย่านบ่ บ่
มันล่มหึ่มลงนี่เห็นได้ได ฮะ ก้นหักเลยใด แล้วกุ๊กไก่กุ๊กเกยอะไร หอมแน่หอมแน่ หอมนี่อ่าให้ให้ให้ผู้บ่าวให้ผู้บ่าวดมบ่
ใช่บ่าวบินน่ะลูก
วินเนอร์วินเนอร์เฮ็ดได้เฮ็ดได้กับเจ้าอัน
บ่าวบินเฮ็ดอะไรลูก
บ่วินเฮ็ดสิบ่
อืมเฮ็ดซั่นบ่ลูกบ่
สิบ่บ่ บ่วินเฮ็ดสิบ่ลูก
เฮ็ดอะไรให้ปากจูใช่เจ้าบ่
บ่วินเฮ็ดสิสิบ่ อืม ยังนะว้ายขี้ขี้ดิด ขี้ ขี้เดียด
หนาวซ้ำเนาะตอนเช้านะ
no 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 no
อ้าตอนบาดุกมาเมื่อเช้านี่
ขี้ อืม ขี้ ขี้ นั่นแหละตอนแรกโอ๊ยตุ๊กตุ๊ก
อาทิตย์ไปโรงเรียนบ่จังบ่อันนี้วะ
อัน ตอนแรกนั่นอยู่ในห้องคือจะว่าไม่ได้หนาวเป็นไร เลยใส่เสื้อตัวนี้เอ้า
อย่าหาเฮ็ด
พออันขับมอเตอร์ไซค์ไปเราหนาวจน ใช่ปะ กี้
ต้องใส่เสื้อหนาๆแล้ว
กี้ติดบ่ลูก
ตอนเช้า หนาว
กี้โอ้สิบเอ็ดโมง เดี๋ยวเดี๋ยว ใช้แมมนะ
เบิ่งแน่โต๊ะนะเบิ่งแน่เอาเอาเมียนดีๆแล้วลูกอานอนนะ
ใช้แมมนะ อันนี้บ่แม่นแมมไหนอันนี้
กล่องแปรงสีฟันเจ้า กล่องแปรงฟันนะลูกเฮ็ดไรแปรงฟันนะ
อืมเบิ่งมันเอายัดใส่ปากกัน ว่าแปรงฟันเอายัดใส่ปาก
มาแม่เปิดให้มา
แปรงแขวอีหละคุณ
เปิดบ่
ว้าลมแหงใช่ปะ
เปิด
ว้าลมหนังนี่อู้
ขอบใจแม่กัน ขอบขอบใจงามๆอืมถูจ้าพร้อม ถูแม่นะแม่
ชูกันลูก
ถูนะแม่ ใจ มาก่อนใจ รอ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  ฮัลโหลฮัลโหล
อืมแปลงแปลง
ไม่แม่นยาลมได้ลูกเอ้ยให้อาลม
ไอ้ ไป
ไอ้งามได้ไพ่งามไพ่งามไพ่งาม อางามบ่ งามอยู่บ่อานะ
งามบ่
งามบ่ลูก
งามบ่ลูก
แม่จ่อยงามบ่ แม่จ่อยงามบ่ งามได้ทำเขาตื่นมาถามไพ่งามแม่บ่
ไพ่งามไพ่งามบ่ บ้านน้อยก็มีคนตายเลย
เอากะนั่นเด้
เขาเงามาเอาบ่
อืม
เอาถิ่มมานี่ได้บ้านน้อยเนาะ
อืม นี่หันมือวันเสาร์บ่
แม่มีใช้ลูก อุ้ยบ่แม่นอันนี้ เฮ็ดหยังอยากกินบ่ บ่อยพาติ
อย่ายันกูลูกอานอนอยู่
สิกัดตีน
มึงแน่อานอนมอนอยู่กะ ลูกคือเห็ดนะนี้ มันโมน่ารักนะฮะ
ตายตายตาย
ลูกคือเห็ดนะนี่มันโมน่ารักเด้อบ่เฮ็ดเด้อลูกเด้อนั่นนี่เด้อ
แม่ท้องออกข้างปากว่า
บ้า แม่สิตีตีนเจ้าแล้วมันนี่ แม่บอกนะฟังแน่ลูกล่ะ บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดนะนี่
ตักตีน
เอาไม้บักยุมมาอยู่ไอ้พา เอาก้านบักยุมมาดูแม่จ่อยสิตีเบิ่ง แม่จ่อยสิตีเบิ่งเอาก้านบักยุมมา
แบบนี้คุณ แลนลี่
ยันก้านบางยุ่มบ่อน นี่งามแท้ไผงามนี่เหลหุยอยู่นี่ อุ้ย พาไปเลยนะคุ้มคุ้มคุ้มไปแล้วว่าคุ้มนะ
ไปใช้ลูก ไปใช้
ไปนมมุย
ชวนอาไปบุญบ่
อืม ไปนมพุ่น
ชวนอาไปบุญบ่ตอนแรงบุญเฮายังไป แรงก่อน โอเคจ้ะเนาะพี่น้องเลย
เป็นแล้วลูก
จอยสิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนให้เพิ่นดินก่อน
เออมือ ไปจ้อยมือ มือเพิ่นตำไว้เลย ตำหนานี่
<laughs> ให้เพิ่นดินของเพิ่นก็ไปอยากดินพี่น้องเลยผู้ ทุจ้ากันลูกทุจ้าลูก
สบายดีป้าลูกไหมลูก
ทุจ้า
สบายดี
อย่าปีนโอ้ยฉันแม่นดื้อบางแน่บางแน่อ้า
หาแปดได้ลูก
<laughs> ปั่นดิ่งหน่อยอ่ะจะซื้อ